จ้า
แม่มอจะได้ทำไม
โอ้ยโอ้โหโอ้โหแมปเร็วมาก แมปเร็วมาก เขาแม่ถามว่ามีนาผอมไปไหมลูก <laughs> พ่อหัวเราะหือนะ เมื่อไหร่จุกกับกระหล่ำป๊อกจะเข้าโรงเรียนนะบันเทิงแน่งานนี้ ประมาณน่าจะประมาณปีหน้าค่ะ ที่ครบ3 ขวบ พี่เอกหนักใจไหมถ้าเกิดน้องจะเข้าโรงเรียน
ครับผม
ครับผม <laughs> ตอบแบบไม่คิดเลยครับผม <laughs> ย่อลึกมากแม่เนาะ เต้าความสุขของแม่คือส้มจุกมีนาค่ะ <laughs> ส้มตุกนี่เดี๋ยวจะต้องโชว์กินหญ้าไหมแม่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้อ๋อหนูเห็นพ่อเขาไปตัดหญ้ามาละ แต่ว่ายังไม่ยกมาให้ลูกสาวเขา พ่อ